สวัสดีอยู่ป่ากระเทียมพี่น้องขอพามาหาสับหนอกระเทียมอีกพี่น้องจ้ะ ต้องเคลียร์ออกเด้อนี่โอ้ยหญ้าเอ้ยหญ้าวะ ใบตองนาคักนาแน่ ลังมองกะ จนว่าใบเขียวเราได้พี่น้องลังมองกับหัวติสีสอดออก ลังมองกับหัวตะสีพ่น พออยู่แถวขออยู่กับปลากระเทียมหลายหลายพี่น้องจ้ะ เด้อพี่น้องมาเก็บน้ำยายแม่ พามาหาสับกระเทียม มันต้องเคลียร์ใบไม้ออกซะก่อน หนาคักได้ใบไม้คุณพี่น้องจ้ะ ไอ้รอบๆบ่มีให้แตะปลากระเทียมนี่จ้ะ นี่ แม่นไปเบิด แล้วหมอกจนใบเขียวจนหวนพี่น้องเพิ่นยังเม่นมาก คือออกแต่หัวปีแท้เพิ่นว่าโอ้ก็เก็บเดือนนี้แหละพี่น้องเก็บแต่เดือนนี้แหละ เริ่มออก มันก็เริ่มออกแต่เดือนนี้แหละพี่น้องเดือนมกรานี่แหละก็เก็บสู้ปี อืม มันก็บ่รู้คือกันเนาะ ป่ากระเทียมมันก็แล้วแต่ดินแล้วแต่ดอนแล้วแต่หมองมันสมบูรณ์เนาะมันก็ออกพี่น้องโซนขออยู่ออกหลายอีหลีพี่น้องจ้ะ ลังมองจนใบเขียวแล้วก็หันยังบ่ได้ไปเก็บอีกเที่ย มันอยู่ไกลขอหาเขี้ยวซุ่มอัน หาซับเอาซุ่มอันเป็นนอเนี่ยพี่น้อง เป็นนอน้อยๆเอาไป พอมันพ่นดินขึ้นมานี่ ก็จะเอาไปแช่แข็งไว้จ้ะพี่น้องจ้ะมาพี่น้องมามามาไว้ใหญ่ห้างเสียเวลาเวลา เป็นครึมครึมแดดกับบ่แดดครึมครึมอยู่นี่ แตะปลากระเทียมนี่พี่น้องนี่นะคุณนะ แม่นไปเบิดคุณ ป้าพี่น้องพามาเบิ่งกระเทียม กระเทียมออกแล้วกระเทียมออกแล้ว กำลังพอดีจิ้ม ออกแทบสุปลาช่วงนี้พี่น้องค่ะบ่ทันได้ยาว เอา ถ้าบ้านต้องเคลียร์ ใบไม้ออกสักก่อนเด้อพี่น้อง ใบไม้มันหลาย ใบไม้มันหนาหนา ต้องเคลียร์ใบไม้ออกนี่ นี่เขาเคลียร์ใบไม้ออกสักคนเด้นี่เขาจังมา สับเอา งามคัก หน่ออวบ ขึ้นบ่ได้คาใบไม้ ใบไม้หลายหลาย ใบไม้มันหนา ขาวจูนพูนอยู่ เสียงอีหยังบาดทีนี้ ไปผัดแซ่บแซ่บพี่น้อง เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังในป่า ออก ทั้งแท่งขึ้น นับหน่อ <laughs> หนึ่งสองสาม <laughs> จิ้มข้าวเดียว ไปแช่แข็งไว้จะกินพี่น้องท่อนขาวสิ จังบ่เหนียวหลาย บอกอีกคน ออกจากเก็บผักเขากระเทียมหาหอกหาเห็ดหูหนูน้ำพี่น้อง หิมะ บ่ลง ล้างยาก ไม่ติดเต็มไปน้ำมันสิล้างยากอย่างนี้ จิ้มจิ้มจิ้มมาด้วยพี่น้องแล้วแม่จักสิเบาหยังเนาะ จิ้มมาแตะกระเทียมนี่แหละ มันจะค้ำสิเบาเนาะพี่น้องนี่นะเก็บกระเทียมฝรั่ง กระเทียมปลา <laughs> คือจักสิเบาหยังเนาะพี่น้องจ้ะ เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมน้องยายแม่ หน่อขาวๆอวบๆทั้งนั้นเลย บ่ได้แต่คำเก่าแล้วเนาะพี่น้อง นั่งนับหน่อกระเทียมพี่น้องจ้ะ ปานเด็กน้อยเล่นเด็กน้อยเนาะ จักหน่อยอันคันมันขึ้นเขียวๆนี่บ่ได้เคลียร์ยากเด้พ่นขึ้นมาเขียวจนพ้นแล้วนี่ แต่ช่วงนี้มัน ไม่มันยังบ่พ่นขึ้นสูงเนาะ เสียเวลาเคลียร์อีกอยู่ อยากมีคาดเนาะคาดมากวดออก มีอยู่คาดพี่น้องคาดกวดแต่ว่าขี้คร้านแบกมานำ ขี้คร้านเอาใส่รถมา มาเอาไม้เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็แล้ว <laughs> บ่ต้องไปเฮ็ดยากซ่า เอาคาดมากวดออกแล้วก็ มันก็สิหน่อหักเนาะคันเราเอาคาดมากวดเนาะพี่น้อง ขนาดนี้เขาเหยียบหักเบิดแล้วนี่ กอใหญ่ๆเพิ่นนะคะเฮาเคลียร์พอ หมู่ใบเคลียร์ใบตองพี่น้องมันหนา แม่หัวหัวขึ้นมา แม่หัวเพิ่นนะหัวเก่าเพิ่น โอ้ย คนน่ะ เก็บตะกระเทียม ว่าเก็บจังซี่ละพี่น้องไว้กิน ออกเป็นหม่องเด้พี่น้องออกเป็นบางป่าเด้ เห็นว่าอยู่เยอรมันว่ามันสิออกมันบ่แม่นออกเป็นบางหม่อง ออกไวก็เลย บ่ได้ออก เพราะว่ามันยังบ่ถึงหน้าของเพิ่นคักเนาะ อืม แต่โซนเขาอยู่มันออกไวอีหลี ออกเป็นบางพื้นที่คือว่าหั่นแหละ จักหน่อยก็บ่อึดบ่อยากแล้ว ช่วงนี้ฮอตแต่สิซอแซ โอ้ยอยากไล่เสียงเขาจะตัดใหม่พี่น้องจ๋า เขาจะตัดฟืน หน้าหนาว ตอนนี้ก็พอแล้วได้หลายแล้วล่ะ อืม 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 ล้างแล้วพี่น้องได้ตั้งหลายงามคักงามแน่พุ่นโอ้ยตะอ่อนซ้อน ขาวจูนพูนอยู่ได้ตั้งหลายเฝ้ากิมเอา <laughs> ช่วงนี้เพิ่นอ่อนๆอยู่สินะ จังบนเหนียว ลวกไว้คือเก่าเหรอพี่น้องลวกอัดแข็งไว้ อืม คือตัวงอกเนาะ งามคัก กระเทียมฝรั่งกระเทียมปลาล่ะพี่น้องงามคักน้ำแน่อ่อนซ้อน ใบตองปลุกเป็นเป็นเวลาเขาไปลื้อกันโอ้ยแท่งนอขาวจูนพูน ตอนซ่อน ลวกกินกับป่นกับแก้วพี่น้อง แม่แม่ก็ ไปเก็บมาไว้ห้านั้นห้านี่ มาเก็บประเทศหลายเทศละน้อยเอามาลวกกิน ไปปั่นหมู่เขากินเจ้ากินน้ำ มันก็สิอัดแข็งไว้พร้อมพี่น้องล้างแล้วสะอาดแล้ว ลวกอัดแข็งไว้ กระเทียมฝรั่ง